เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่กับผม Poom gamerz ใน Mini World Block Art อีกเช่นเคยนะครับผม ว้าวโอ้โหเย่ โอเคนะครับผม ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดคล้ายๆ Minecraft นะครับผม ก็ ซึ่งผมขอแจ้งแบบตารางลงคลิปดังนี้นะ หนึ่งไม่ใช่สิหนึ่ง <laughs> อธิบายอะไรไม่ค่อยจะได้ละซึ่ง วันจันทร์จะเป็น ARK ใช่ไหม วันอังคารพุธจะเป็น Mini World แล้วก็วันพฤหัสกับวันศุกร์ก็จะเป็น ทุยอะไรของกูเนี่ย ดีโอเค วันจันทร์พฤหัสศุกร์จะเป็น ARK นะครับผมส่วนอังคารพุธจะเป็น Mini World นะผมขอแจ้งดังนี้เลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> มาเรามาเริ่มต้นกับเกมเอาชีวิตรอด เกมนี้กันเลยดีกว่านะครับผม สำหรับก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์ให้กันด้วยคนละ1ไลค์กันด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ชอบมากๆก็กด Subscribe กดกระดิ่งได้ครับผมจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าผม อุ้ยเดี๋ยวปรับกล้องยังไงเนี่ย โอเค โอ้โหตกเข้าให้โอเคเดี๋ยวเราจะ ตัดต้นไม้ตามภาษาของเกมนี้เลยนะเฮ้ย ใช้ชีวิต slow life ไปกับเกมนี้เลยนะ เกมนี้เป็นเกมชิวๆนะไม่เครียดมาก โอเค ตัดไม้ไปก่อน โอเคผลไม้ป่าแล้ว quest นี่มันบอกว่าให้เราเก็บหินใช่ไหมก็เก็บไป เก็บหินไปเรื่อยๆ ซึ่ง ARK ตอนนี้ก็เข้าได้แล้วนะ <laughs> ผมก็ประสบปัญหาเหมือนกับทุกคนนั่นแหละ แต่ตอนนี้ก็เข้าได้แล้ว ก็ดีนะ อุ๊ยโอเคทำ quest เสร็จแล้ว โอเคเดี๋ยวใส่ชุดก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะดูโป๊เปื่อยไป โอเค เกมนี้ก็น่ารักน่ารักนะ แล้วก็มีอะไรให้ทำเยอะนะ โอเคเดี๋ยวเราจะ อุ๊ยได้ยินเสียงน้ำ โอ้เสียงคนป่า <laughs> แล้วก็ไอ้นี่ใช่ไหมเขาบอกให้เก็บด้วยนะ มันเอาไว้ทำเตียงนะเก็บไว้เถอะ อุ้ยโอ้แล้วแบบนี้คนจะสวยนะเนี่ยชอบเหมือนกันนะ โอเค เก็บฝ้ายไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะเอาไปทำเตียงนะ การเอาชีวิตรอดคืนแรกไม่ใช่เรื่องง่ายนะ โอเคเก็บฝ้ายมา3แล้ว มันต้องใช้5นะครับผม อุ้ยเก็บหินด้วยเก็บให้หมด เก็บได้หมดถ้าสดชื่น ซึ่งในเกมนี้แกะมันจะไม่จำเป็นอีกแล้วนะเอาไว้เลี้ยงก็พอนะ part นี้เป้าหมายก็คือหาบ้านให้ได้สักหลังนะแล้วก็จะ สำหรับ part หน้าจะเป็นการหา เหล็กหาหินอะไรนะครับ ปุ๊บโอ้โอ้แกะอุ้ยล่าไปก่อนล่าไปก่อนล่า อย่านะอย่าฆ่าฉันเลยเอ้ยฉันต้องหาอาหารน่ะอย่านะ อย่า โอเคเดี๋ยวต้องทำ pickaxe ด้วยครับผม ซึ่งการเอาชีวิตรอดเกมนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายและก็ไม่ใช่เรื่องยากด้วยเช่นกันนะ <laughs> เฮ้เก็บอันนี้คืออะไรนะจำไม่ได้นะ คือโลหะผสมทองแดงนะ นี่ดอกอะไรเนี่ยเก็บไปก่อนแล้วกันนะ เก๊กฮวยขาวเหรอ เกมนี้มีอะไรอัปเดตมาตั้งเยอะเลยนะเนี่ย อุ๊ยเสียงคนป่าอีกละ อุ๊ยเจอไฟอีกละเดี๋ยวต้องเก็บไว้นะ เพราะว่าเราจะต้องเอาไปทำเตียง อุ๊ยทานเก็บ นี่ตอนกลางคืนเดี๋ยวจะไม่มีอะไรส่องสว่าง เดี๋ยวตอนกลางคืนมันจะไม่มีอะไรส่องสว่างเอานะ มา อุ๊ยชะจะเจออะไรไหมเนี่ย ซึ่งเราจะหาเป็น บ้านเล็กๆอยู่แล้วกันนะแล้ว part หน้าจะเป็นหา อะไรนะครับผมเอ้ยการสร้างบ้านต้องมีตัดไม้ก่อนนะต้องตัดไม้ก่อนนะ เฮ้ยตัดไม้ สร้างบ้านเล็กๆอยู่ก่อนแล้วกันนะครับ อุ๊ยตรงนี้เป็นทะเล โอ้ทะเลแสนงาม เอ้ย ตัดไปเรื่อยๆนะ ช่วงแรกๆอาจจะน่าเบื่อหน่อยนะก็ตามภาษาเกมประมาณนี้เลยนะเพราะว่า มันต้องแบบหาเหล็กอะไรใช่ไหม ตัดไม้หาเหล็กทำฟาร์มอุ๊ย ทะเลทรายอ๋อโอ้โหเจอทะเลทรายเข้าให้ครับผม โอ้โหเจอทะเลทราย โอ้โห อุ๊ยได้ผลไม้แดงด้วย ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยอัลปาก้าเหรอ แต่เสียงมันเหมือนหมูนะ คือ อุ๊ยอ๋อคือเสียงตอนนั้นมันยังเสียงเหมือนหมูอยู่ผมก็ตกใจว่าเฮ้ยอะไรวะ <laughs> เอ้ยโทษที มันชื่อว่าทอนทอน โอเคตัวน่ารักนะไม่ทำร้ายคนด้วย เอ้ย โอเคเดี๋ยวเราจะไปไหนทางไหนก่อนต่อดีกว่า ออกสำรวจโลกเล็กๆนี่นะเอ้ย หลายคนอาจจะคิดว่าหาแร่ก่อนใช่ไหม คือผมว่ามันคลิปนี้มันจะดูน่าเบื่อไปนะคลิปนี้จะเป็นคลิปเอาชีวิตรอดแรกๆอุ๊ยไก่โต้ง เดี๋ยวเลี้ยงสัตว์คงจะมาแน่ๆทุกคน เก็บฐานไปก่อน ซึ่งมีเวลานะ ซึ่งที่ผมอยาก cast เกมนี้ก็เพราะว่า อย่างหนึ่งก็มันสนุกนะครับผมดู น่ารักน่ารักดีเหมือน Minecraft จะให้ไปเล่น Minecraft ก็คงไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> ไม่มีงบพอจะเล่นได้นะ ถ้าเล่นของปลอมก็เด็กก็โดน ว่าอีกแล้วแหละ ก็เลยเล่นเกมนี้แทนแล้วกันนะ ดูเหมือนจะค่ำแล้วทุกคน ซึ่งผมอยากสร้างบ้านใกล้ๆกับน้ำนะจะได้แบบปลูกผักไปด้วยไง เฮ้ยฐานอีกแล้วฐานอีกแล้ว สำหรับใครที่แบบอยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาได้นะผมแต่ไม่ต้องเป็นเกมที่ผมถนัดนะ ใครขอพวก Free Fire ผมก็ จะเก็บไปพิจารณานะ คือก็เคยเล่นแต่ก็ไม่ได้เซียนขนาดนั้นไง <laughs> เคยเล่นอยู่แต่ไม่ได้เซียนทุกคน สรุปว่ามันจะไม่มีน้ำเลยใช่ไหมเนี่ย ดูโอ้โหแถวนี้น่าจะอุดมสมบูรณ์นะเนี่ย อ้าวเจ้าวัว สรุปมันชื่อวัวหรือเป็นแรดก็ไม่รู้นะนี่คือเห็ดเก็บไปก่อนแล้วกัน เห็ดพิษม่วงแดงอะไรของมันวะ อุ๊ยเจอถ้ำโอ้เดี๋ยว part หน้าเองเจอแน่ๆเลย อุ้ยจะค่ำแล้ววะทุกคนทำไงดีเนี่ย อยากหาบ้านใกล้น้ำมันไม่เจอเลยเหรอ อยากหาบ้านใกล้น้ำมันก็ไม่เจอวะ มันอย่างนี้สิ เอาติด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 เรื่อยๆติด โอเคเดี๋ยว เก็บรังไก่ไปด้วย อุ๊ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันป่า jungle นี่หวะโอ้โห เจอ jungle แล้วครับผมโอ้โห เดี๋ยวเจอ jungle แบบนี้ไม่ปกตินะเนี่ย jungle นี่มันอันตรายนะในช่วงแรกๆอย่าเข้าไปนะ ซึ่งผมก็ไม่มีประสบการณ์อะไรมากครับผม ฉะนั้นก็ไม่สามารถสอนทุกคนได้นะ ก็เล่นตามมีตามเกิดนั่นเอง คือผมว่านะเราต้องหาบ้านให้ได้นะ ไม่ฉะนั้นเดี๋ยวก็ตายหรอกฮะ <laughs> โอเคอุ้ยตรงนี้เป็นที่โล่ง มันโล่งก็จริงอะแต่ไม่มีน้ำมันก็ คือเอาไว้ปลูกผักไงไม่ปลูกผักไม่ได้ก็คือจบเลยนะเนี่ย หาอะไรไม่ได้เลยแล้วเนี่ย โอเคก็เจอน้ำแล้วตรงนี้ยังเป็นที่โล่งอีกต่างหากโอเคดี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  โอ้โอ้มันอาณาเขตติดต่อกับป่า jungle หมดทุกคน โอ้โห อันตรายนะเนี่ย เดี๋ยวข้ามโอ้โห ผมว่าอย่าดีกว่าแล้ว <laughs> โอ้โหอะไรกินครับเนี่ยเจอ jungle ด้วย คือมันมีไอ้พ่อมดอ่ะ มันจะคอยยิงเวทใส่เรานะอุ้ยอุ้ยมืดมืดมืดแล้วโอ้โห โอเคโอ้โหประ jungle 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 เดี๋ยวจะมีสักพักโอ้โหชิบหายจ้ะคุณ <laughs> เอาไงดีโอ้เจอ แล้วผมขอสร้างบ้านอยู่ตรงนี้แล้วกันคงไม่เป็นไรใช่ไหมติด jungle นิดเดียวเอง โอ้ตรงนั้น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 โอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นบ้านหลังแรกของผมนะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปเลยละกัน โอเคเหมืองหิน <laughs> บ้านหลังแรกของผมมาแล้วนะ ซึ่งช่วงแรกก็เป็นประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันเพราะ ไม่ค่อยมีงบสร้างบ้านแบบนั้นนะ แล้วก็โต๊ะคราฟอะไรก็ไม่ค่อยได้ด้วย เดี๋ยวขยายไปก่อนแล้วกันอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยประตู เอาประตูมาก่อน ประตู เอาชิบหายประตูหาย โอ้โหประตู โอ้โหตกใจหมดอีบ้า ถ้าไม่มีประตูก็ อ่ะอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน monster มันจะเข้ามาไม่ได้นะ monster มันจะเข้ามาไม่ได้นะแล้วก็จะมีโอกาสตีได้อยู่นะ เป็นการเอาชีวิตรอดแบบนิดๆหน่อยๆนะ อุ๊ยแล้วตรงนี้คือผมหิวมากๆอ่ะเอ้ย คือผมจะไม่ขุดเหมืองอะไรตอนนี้นะจะไปทำไป part หน้านะ โอ้ยโอเค เอาไม้มาก่อนเลยแล้วกัน โอเคได้เตียงแล้วนะทำมาเลยนะ โอเคได้เตียงมาแล้ว ได้ที่ซุกหัวนอนวันแรกเลยเว้ย <laughs> นี่ขอขยายห้องไว้หนึ่งก่อนนอนนะ อุ้ย คือไอ้หลอดตรงนั้นมันจะลดแล้วนี่นะทุกคน คือมันเป็นหลอดหิวไม่ได้หิวใช่ไหมมันเป็นหลอดเขาเรียกว่าอะไรนะ หลอดเหนื่อยใช่ไหม โอเคปุ๊บ โอเคซึ่งถ้ามันผม ตารางลงคลิปไปดังนี้แล้วนะครับผม แต่ก็ไม่รู้ว่าจะลงเวลาไหนดีเลยเอ้ย เฮ้ย <laughs> พูดอะไรบ้าๆเลยผมมึงก็ลงมึงโอ้เจอทานทาน โอเคเอาวางก่อนแล้วกันเดี๋ยวขุดถ่านก่อนแล้วค่อยนอนนะ โอเคขุดถ่านก่อนแล้วค่อยนอนนะ นอนจะได้พักบ้างนะตอนนี้เหนื่อยมากๆเลยทำงานมาทั้งวัน หมายถึงในเกมแล้วไม่ใช่ชีวิตจริง <laughs> อุ้ยตรงนี้มีถ่านด้วยแต่ตรงนี้จะเป็นเหมืองนะ โอเคจบครับผมเดี๋ยวนอนพักก่อนคืนนี้ ค่ำคืนแรกอันโหดร้ายผ่านไปแล้วอุ๊ยอะไรภาษาจีนเนี่ยกูอ่านไม่ออก โอเคอ่านไป โอเคหลับครับผม เจอกันพรุ่งนี้โอ้โหทุกคน โอเคตอนนี้ก็เช้าหรือยัง อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยโอ้โห เจ้าเดี๋ยวก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราผมขอทำตรงนี้ก่อนนะที่ปิ้งอาหารนะ แล้วก็เอากระบองมาด้วยแล้วกัน โอเคกระบองอาวุธยุคดึกดำบรรพ์ คือผมชอบเกมนี้อย่างหนึ่งก็คือมันมี achievement ไงมีอันนี้ผมก็ชอบนะครับ ชอบเกมเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะ โอเคตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แม่ โอ้เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดการไอ้พวก monster พวกนี้ก่อนนะ ซึ่งไอ้ตัวนี้มันเหมือน skeleton ใน Minecraft อะปลาหอก มายังไงเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยวัยรุ่นเจอกันหน่อยวัยรุ่น โอ้โหนักเวทนั่นไงทุกคนที่ผมกลัวโอ้ยยังไงมันมีกระบองคนเดียวมั้ง โอเคครับผมแหม ได้คากิพิสดารด้วยมันเรียกว่าอย่างนี้จริงๆอะนะ ไอ้นักเวทนะครับผมไม่อยากไปยุ่งกับมันเลยอะ <laughs> คือผมน่าจะได้ย้ายนะคือ ติดกับป่า jungle มันไม่ปลอดภัยทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะ โอเคนะครับผมสำหรับ part นี้ก็เป็นการเอาชีวิตรอดเริ่มต้นใน Mini World Block Art โลกเล็กๆแห่งนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์ให้กันด้วยคนละ1ไลค์นะครับผมสมมุติว่าใครชอบจริงๆนะครับผมก็ กดติดตามไว้ได้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากภูมิซ่าทีวี จาก Poom gamer เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกท่านด้วยครับผม ขอบคุณที่ถ้าใครดูมาถึงจุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย